ศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาติ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ขอแนะนำข้าวโพดหวานพันธุ์ใหม่ ที่กำลังเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดฝักสด หรือนำไปแปรรูปส่งโรงงานอุตสาหกรรม นั่นก็คือข้าวโพดหวานพันธุ์อินทรีย์สองข้าวโพดหวานพันธุ์อินทรีย์สองนี้เป็นข้าวโพดหวานที่มีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นสีของเมล็ด ความหวาน ความกรอบตรงตามความต้องการของผู้บริโภคและโรงงานอุตสาหกรรม รวมทั้งมีผลผลิตต่อไร่สูง มีผลกำไรให้กับผู้ปลูกเป็นจำนวนมากฉะนั้นการปลูกข้าวโพดหวานให้มีผลผลิตและคุณภาพสูง จึงจำเป็นต้องรู้จักวิธีการปลูก และวิธีการปฏิบัติดูแลดังต่อไปนี้ ในการปลูกข้าวโพดหวาน เราจะต้องดูแลและเอาใจใส่ข้าวโพดทุกระยะของการปลูก เริ่มตั้งแต่การเตรียมดินถ้ามีพื้นที่ปลูกข้าวโพดจำนวนมาก จำเป็นต้องใช้รถแทรกเตอร์ไถพรวน โดยครั้งแรกต้องไถด้วยผานสามจำนวนหนึ่งครั้ง แล้วตากดินไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน จากนั้นไถแปลด้วยผานเจ็ดอีก หนึ่งถึงสอง ครั้งเพื่อให้ดินแตกละเอียดมีความร่วนซุย ทำการใส่ปุ๋ยรองพื้นสูตร สิบห้า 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 ในอัตราส่วน สามสิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของดิน จากนั้นไถแปลอีกหนึ่งครั้งเพื่อกลบปุ๋ยที่หว่านไปแล้วถ้ายกล่องปลูกใช้ระยะระหว่างร่อง เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ยกล่องปลูกประมาณเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน ก่อนที่จะลงมือปลูก สิ่งที่ต้องเตรียมนั่นก็คือเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดหวาน ปัจจุบันนิยมปลูกข้าวโพดหวานพันธุ์ลูกผสม จะมีทั้งของรัฐและเอกชนที่เป็นผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ สำหรับเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดหวานนี้ กิโลกรัมละประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท ก่อนปลูกต้องนำเอาเมล็ดพันธุ์คลุกกับยาเอพรอน ห้าสิบ เอส เพื่อป้องกันโรคราน้ำค้างเสียก่อนวิธีปลูกข้าวโพดหวานให้เป็นระเบียบและมีระยะสม่ำเสมอนั้น เราจะต้องใช้เครื่องมือที่เรียกว่าแจ๊บปลูก โดยหยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดหวานลงไป หนึ่งถึงสอง เมล็ดต่อหลุม ใช้ระยะระหว่างต้น ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร ขึ้นอยู่กับคำแนะนำของแต่ละพันธุ์หรือฤดูกาล ถ้ามีพื้นที่หนึ่งไร่ จะต้องใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดหวาน หนึ่งกิโลกรัมครึ่ง ถึง สองกิโลกรัมหลังจากการปลูกและให้น้ำครั้งแรกแล้ว ในพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องวัชพืช จำเป็นต้องป้องกันวัชพืชด้วยอะทราซีน หรืออะลาคลอ ฉีดพ่นหลังจากปลูกเสร็จการให้น้ำข้าวโพดหวานนั้น สามารถให้ได้ทั้งแบบฝนเทียม หรือแบบให้ไปตามร่อง หรือทั้งสองแบบรวมกัน ขึ้นอยู่กับว่าผู้ปลูกมีอุปกรณ์แบบไหน แต่ระยะเวลาในการให้น้ำแต่ละครั้ง ก็ต้องดูชนิดของดิน ถ้าเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์สูง ก็ให้น้ำ ห้าถึงเจ็ด วันต่อครั้ง ถ้าเป็นดินร่วนปนทราย อาจจำเป็นต้องให้ สามถึงสี่ วันต่อครั้งเมื่อข้าวโพดอายุได้ สิบสองถึงสิบสี่ วัน นับจากการให้น้ำครั้งแรก จะต้องถอนแยกให้ต้นข้าวโพดเหลือหลุมละหนึ่งต้นเท่านั้น ถ้าหลุมไหนไม่งอกเลย จะต้องชดเชยในหลุมถัดไปและเมื่อข้าวโพดอายุได้ ยี่สิบเอ็ด วัน จะต้องใส่ปุ๋ยยูเรียสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ซึ่งเป็นการใส่ปุ๋ยแต่งหน้าครั้งที่หนึ่ง ในอัตรา ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ พร้อมทำรุ่น เพื่อกำจัดวัชพืชไปด้วย หลังจากใส่ปุ๋ยแล้ว ควรให้น้ำทันที เพื่อให้ต้นข้าวโพดดูดซึมธาตุอาหารอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อข้าวโพดหวานอายุได้ สามสิบห้าถึงสี่สิบ วัน ใส่ปุ๋ยยูเรียสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ เป็นการใส่ปุ๋ยครั้งที่สอง อัตราที่ใช้ สิบถึงสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ โดยใช้คนโรยข้างต้นข้าวโพด เนื่องจากข้าวโพดระยะนี้มีต้นสูงมากแล้ว ไม่สามารถใช้เครื่องทุ่นแรงได้ หลังจากนั้นให้น้ำทันที ในการปลูกข้าวโพดหวานเพื่อให้ได้ผลผลิตจำนวนมากต่อไร่นั้น ทำได้ไม่ยากนัก ซึ่งอาจารย์สุรพลเช้าช่อง ผู้ทำการวิจัยและทดลองเรื่องข้าวโพดหวานมาโดยตลอดบอกว่า
การปลูกข้าวโพดหวานนะครับ สิ่งสำคัญประการหนึ่งก็คือ การเก็บเกี่ยว เพื่อให้ได้คุณภาพดีที่สุด เราต้องรู้ลักษณะของต้นข้าวโพดหวานว่า เป็นมายังไง ต้นข้าวโพดหวานจะมีตำแหน่งของตัวผู้และก็ตัวเมียอยู่คนละตำแหน่งนะครับ เมื่อตัวผู้บาน และเกสร บานและ ร่วงลงมาสู่ยังไหมของ ตำแหน่งตัวเมีย ก็จะได้รับการผสมนะครับ การผสมของข้าวโพดหวานนั้นใช้เวลา หนึ่งถึงสาม วัน หลังจากนั้น ก็รอการเก็บเกี่ยว การจะนับวันเก็บเกี่ยวนั้นเรานับได้อยู่ก็คือหลังจาก ไหมออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่ปลูกนะครับ ให้นับเป็นวันแรก หลังจากนั้นเรานับไปอีก สิบแปดถึงยี่สิบ วัน ข้าวโพดก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ ซึ่งข้าวโพดช่วงนั้นจะมีคุณภาพของความหวานและความกรอบดีที่สุด ครับ
ในการดูแลระยะหลังปลูก เกษตรกรต้องหมั่นดูแลเรื่องโรคระบาดให้กับข้าวโพดหวานด้วย เช่น ในช่วงข้าวโพดหวานอายุได้ เจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด วัน ในฤดูแล้ง ประมาณเดือนตุลาคม ถึงเดือนพฤษภาคม เพลี้ยไฟจะระบาดมาก จะดูดน้ำเลี้ยงจากใบ วิธีป้องกันกำจัดทำได้โดยให้น้ำแบบฝนเทียม จะช่วยลดการระบาดได้บ้าง แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้สารเคมี ควรใช้พอส ชื่อสามัญคือ คาโบซัลแฟน ฉีดพ่น ในอัตรา ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร และข้าวโพดหวานอายุที่ สิบสี่ถึงยี่สิบแปด วัน ในฤดูฝนบางพื้นที่ก็จะมีโรคราสนิมระบาด อาการใบจะเป็นสีเหลืองจุดๆ วิธีป้องกันกำจัดจะต้องใช้สกอร์ ชื่อสามัญว่าไดฟิโนโคทาโซน ในอัตราส่วน ห้าถึงสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เมื่อข้าวโพดหวานมีอายุครบถึงกำหนดเก็บเกี่ยว ควรเก็บเกี่ยวให้เสร็จโดยเร็ว มิฉะนั้นความหวานจะลดลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งข้าวโพดหวานพันธุ์อินทรีย์สองนี้ เป็นพันธุ์ที่มีอายุครบเก็บเกี่ยวแล้ว จะต้องใช้เวลาเก็บเกี่ยวแค่ สาม วันเท่านั้น จะเห็นได้ว่าข้าวโพดหวานพันธุ์อินทรีย์สองของศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาติ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั้น เป็นข้าวโพดหวานที่สามารถให้ผลผลิตต่อไร่สูง ให้คุณภาพของฝักที่สวย มีสี และความหวานที่สม่ำเสมอ และที่สำคัญเก็บเกี่ยวได้พร้อมกัน เหมาะสมสำหรับปลูกเพื่อจำหน่ายฝักสด หรือส่งโรงงานอุตสาหกรรม